สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำช่อกุหลาบเป็นวงกลมเหมือนในงานแต่งกันนะคะ อุปกรณ์อยู่ด้านหน้านี่เลยค่ะ ทุกอย่าง มีริบบิ้นผ้าค่ะ อยู่ด้านหน้านี่เลยนะคะ แล้วก็กาวค่ะ แล้วก็โฟมเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ริบบิ้นพับเป็นดอกกุหลาบไว้มั่งแล้วค่ะนิดหน่อย เดี๋ยวจะพับให้ดูอีกทีนะคะ เรามาเริ่มกันเลยจ้า หมุนเข้าหาตัวเราแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ พับไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ จับไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนมาค่ะ หมุนมาค่ะ แล้วก็มาพับแบบนี้นะคะ พับไปแบบนี้ตลอดค่ะ พับไปด้านหลัง เอามือเกี่ยวไว้พับไปด้านหลังค่ะ เริ่มพับอีกดอกนะคะ หมุนริบบิ้นมาหาตัวเราแบบนี้ค่ะ หมุนเข้ามานะคะ เสร็จแล้วก็พับออกไปด้านนอกค่ะ แบบนี้นะคะ เอามือด้าน เอามือนี้เกี่ยวไว้ค่ะ แล้วก็หมุนมาหาตัวเรานะคะ หมุนมาแบบนี้สักรอบค่ะ หรือสองรอบก็ได้ค่ะ แล้วก็พับไปด้านหลังค่ะ พับไปด้านหลังทุกรอบนะคะ พับไปด้านหลังค่ะ พับไปด้านหลังตลอดเลยนะคะ เราพับจนสุดริบบิ้นอันนี้แล้วนะคะ เราก็เอากาวค่ะ เอากาวปิดด้านหลังค่ะ ใส่ตรงช่วงนี้นะคะ บีบกาวใส่เลยค่ะ เรากดทับลงไปค่ะ กดแบบนี้นะคะ ค่ะ หลังจากทากาวเสร็จแล้วนะคะ เอากาวทาด้านหลังแล้วก็กดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นดอกกุหลาบแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีริบบิ้นที่เหลือๆอยู่ตรงนี้ก็ตัดทิ้งออกไปนะคะ แต่เราต้องกดทับตรงนี้ให้แน่นก่อนค่ะ แล้วดอกกุหลาบก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วรอตัดเศษที่เหลือๆทิ้ง แล้วเราค่อยเอามาตกแต่งกับเป็นโฟมวงกลมเป็นดอกกุหลาบเป็นช่อวงกลมกันนะคะ เรามาเริ่มติดกันเลยนะคะ ติดจากด้านบนลงมาก่อนค่ะ ใส่กาวแบบนี้นะคะ เอากาวยิงลงไปค่ะ แล้วก็ติดสลับกัน ถ้ามีสีนะคะ ขอติดให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วมาดูกันอีกทีค่ะ ว่าจะสวยยังไง สวยขนาดไหน